โอเคฮะ สวัสดีนะฮะท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel sSKENGSs นะฮะวันนี้ผมก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับเจ้าเครื่องสีดำๆข้างหลังผมนะฮะหรือว่าเจ้าเครื่อง PS เนาะ PlayStation นะฮะหรือว่าหลายๆคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะฮะหาแรงบันดาลใจนะเพราะผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับเครื่องนี้นะสำหรับมือใหม่ก็ตามนะเจ้าเครื่อง PS นะ Part of Speed นะฮะ <laughs> เอาให้เน็ตแรงขึ้นอะไรเงี้ยฮะใช่หรือเปล่านี่ โอเคเดี๋ยวเรามาดูนะฮะว่าเครื่องนี้เราควรซื้อไม่ซื้อยังไงดีนะเพราะว่าตอนนี้มันก็ เป็นยุคที่เรียกได้ว่ามันเป็นบั้นปลายของมันแล้วเนาะ PS4 นะฮะจะมี PS5 ออกมาในเร็ววันนี้นะฮะสำหรับใครที่มีคำถามนะครับว่าจะซื้อตอนนี้ดีไหมและอะไรยังไงฮะเดี๋ยวผมจะบอกให้เลยนะฮะมากันเลยนะฮะสำหรับเครื่อง PlayStation 4 นะอันนี้ก็ภาพมันก็อาจจะมืดๆหน่อยนะเพราะห้องผมมันค่อนข้างที่จะมืดนะฮะนี่ผมพยายามเปิดหน้าต่างแล้วนะฮะไงต้องขออภัยจริงๆนะฮะก็มาเริ่มกันเลยนะสำหรับ PlayStation 4 เนี่ยฮะจะมีด้วยกัน 3 รุ่นเนาะตัวนี้นะฮะอันนี้คือผมนี่ก็เป็นรุ่นแรกเลยนะฮะ นี่ฮะ ใช้มาอย่างยาวนานก็ยังใช้ดีอยู่นะฮะเป็นเพตัวแรกนะตัวน่าจะเรียกว่าตัวอ้วนนะแล้วก็มีฝามันนะฮะนี่ฮะฝามันเงานะฮะ นี่ฮะ แล้วก็ตอนนี้ก็จะมีตัว Slim นะฮะแล้วก็ตัว Pro เนาะสมมตินะฮะเอาจริงๆนะอยาก หลายคนอาจจะสงสัยจะซื้อตัวไหนดีฮะจริงๆมันอยู่ที่งบเราเลยนะฮะถ้างบน้อยนะฮะก็อาจจะเป็นตัว Slim นะฮะมาเล่นแก้ขัดไปก่อนรอ Play 5นะฮะหรือว่า อยากจัดเอาไว้เล่นยาวๆนะฮะรอ Play 5สักระยะหนึ่งดูลาดราว Play 5ก่อนก็จัดตัว Pro ไปนะฮะเงินพอก็แนะนำตัว Pro ให้มันดีกว่าจริงๆแล้วเงินน้อยงบน้อยฮะ อยาก เหลืองบไว้ซื้อ Play 5ก็เอาเจ้า Play 4 Slim ไปก่อนนะ ทีนี้ก็ มาดูนะฮะเนาะน่าจะเรียกว่าเก็บความรู้ทั่วไปเลยนะฮะกับเจ้า Play 4เนี่ยฮะเอาเป็นเรื่องข้างนอกก่อนแล้วกันนะฮะ ก็ปกติได้มาก็จะมีตัวเครื่องนะฮะตัวเครื่องเดียวนะฮะแล้วก็ จอยแล้วก็สายชาร์จนะฮะอย่างนี้นะฮะสายชาร์จอันนึงนะครับ แล้วก็ สายไฟเนาะมันจะมีประมาณนี้ผมก็จำไม่ได้ละ ทีนี้พูดถึงนะฮะก็คือเอาเป็นเรื่องภายนอกก่อนนะอุปกรณ์เสริมของมันนะฮะควรจะมีหรือไม่มีดีนะฮะก็อย่างเช่นนี่ฮะ Hard Disk External นะฮะนี่ฮะเพราะว่าอันนี้ตัวผมซื้อมาก็นานแล้วฮะหลายปีฮะ 4-5 ปีฮะ Hard Disk มันแค่500นะครับโอ้โหแล้วเกมเดี๋ยวนี้เกือบ ยิ่งCall of Duty World นะ World ไอ Warzone เนาะโอ้โหล่อไป100 กว่าจิกนะฮะหมดเลยฮะฮาร์ดดิสก์ไม่พอฮะผมก็เลยต้องเจ้าตัว external hard disk มาต่อนะฮะซึ่ง สาเหตุที่ต้องมี external hard disk นะฮะเดี๋ยวผมจะพูดต่อไปคือการใช้ PSN PS Plus นะฮะ นะมันจะทำให้เรา ต้องซื้อฮาร์ดดิสก์เพิ่มแน่นอนฮะก็อย่างที่บอกเนาะสำหรับใครที่ตัดสินใจซื้อเครื่องนะฮะก็การดูฮาร์ดดิสก์นะฮะ ก็ บอกเลยฮะต่อให้ซื้อตัว2เทราไบต์ฮะผมว่ามันก็ไม่พอนะฮะแน่นอนนะต้องมีตัว External แน่นอนฮะแล้วก็อีกอันนึงนะฮะตัวยืดอายุการใช้งานของมันนะฮะก็น่าจะเป็นเจ้าตัวนี้นะฮะโหมืดไปหน่อยนะฮะ มันคือ เห็นแต่สัญลักษณ์มอกนะ มันคือเครื่องสำรองไฟนะฮะเครื่องสำรองไฟนะตัวก้อนดำๆก้อนนี้นะฮะ ผมใช้ของเจ้าอะไรนะ APC นะฮะใช้ดีอยู่นะฮะ กันไฟตกไฟอะไรไฟกระชากดีอยู่นะฮะ แล้วก็แนะนำนะควรมีนะตัวนี้ควรมีเลยฮะ แล้วก็ ผมไล่ลำดับผิดปะเนี่ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวใช้วิจารณญาณในการรับชมนะเดี๋ยวผมไปตัดต่ออีกทีนะฮะแล้วก็นี่ครับขาตั้งนะฮะ เอาไว้ตั้งนะครับเพราะว่ามันจะได้ไม่เกะกะเนื้อที่นะเพราะว่าเนื้อที่ผมมี จำกัดนะมีน้อยนะฮะ นี่ฮะโอเค ส่วนใหญ่ที่ผมใช้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ใช้ดีฮะเดี๋ยวเราไปดูภายในเครื่องแล้วกันนะฮะ ก็โหไล่เลยแล้วกันฮะนี่เรียวๆฮะผมก็จะเสียบปลั๊กไฟฮะแต่ก่อนนี้ผมก็เคยเสียบค้างไว้กับ เต้าเลยนะแต่พอดีอยู่แบบเห็นเขาแนะนำกันมานะว่าไม่ควรเสียบคาไว้ถึงจะมีเครื่องสำรองไฟก็ตามฮะนี่ครับผมก็จะเสียบ แล้วก็เปิดเครื่องสำรองไฟฮะ เพราะว่าบางทีไฟมันก็ เปิดเหมือนไฟมันเข้าเครื่องตลอดเวลาทำให้เครื่องมีปัญหาได้นะแต่ผมก็เสียบคาเป็นปีอยู่นะฮะกว่าจะแบบเจอคนยืนยันนะว่ามันอาจจะเสียหายได้ผมก็ถอดมานะฮะแต่มันก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะครับแล้วก็อย่างเจ้าฮาร์ดดิสก์ External นะผมก็เสียบคาไว้ตลอดนะครับก็ ไม่มีปัญหาใช้มาประมาณ2ปีกว่า 2-3 ปีฮะก็ยัง เล่นได้โดยไม่มีปัญหาอะไรนะฮะโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูนะฮะเครื่องกันนะฮะ ลองเปิดกันเลยฮะ นี่พอดีผมมี ตัว Capture Card ผมเสียบคาไว้เลยต้องเปิดคอมก่อนนะฮะ งานนี้เลยฮะ เปิดปุ่มปุ๊บ PlayStation นะฮะ อ้อลืมไปนะนี่ครับผมก็จะมีนี่มาให้นะฮะไมค์นะครับไว้เสียบกับตัวนี้เลยนะฮะ นะ ก็ จอนะพูดถึงจออีกนะฮะก็แล้วแต่เราเลยนะครับผมก็จะ อยู่ที่ เราเลือกนะฮะจะใช้ จอเขาเรียกว่าไงดี จะจอหน้าจอมอนิเตอร์คอมอย่างนี้ก็ได้นะฮะเล่นนะฮะ 1080p ขึ้นไปนะมันก็จะได้แบบ เล่นได้คุ้มค่ากับเครื่องนะฮะนี่ฮะ นี่แบบนี้โอเคครับเราเปิดเครื่องมาก็จะเป็นแบบนี้นะฮะนี่ฮะเราก็เลือก user ของเราไปเราสามารถสมัครได้หลาย user นะฮะอันนี้ผมสมัครของเป็นของต่างประเทศไว้นะฮะแต่ไม่ได้เติมพัสถ้าเราเติมพัสเติมอะไรก็จะมีนี่ฮะ มีเครื่องหมายบวกนะครับสำหรับเรื่องของพัสนะฮะโอเค สำหรับพูดเลยแล้วกันนะสำหรับเจ้าพัดตัวนี้นะครับมันดียังไงเนาะก็ ต้องบอกก่อนนะก็คือว่ามันมี2แบบนะฮะเราซื้อบัตรก็ได้ฮะนี่ฮะเป็นบัตร นะ ด้านขวานะตัวนี้เนาะอันนี้ก่อนนะอันนี้ครับ PSN นะฮะเราเรียกว่า PSN เนาะเอาไว้เติมตังค์ฮะเติมตังค์เป็นเหมือนแบบเป็นเงินดิจิตอลนะเอาไว้ซื้อของข้างในของ PlayStation Store ของเขานะฮะ สำหรับตัวนี้ครับนี่มีสีเหลืองทองบวกนี่ฮะ plus เนี่ยฮะเอาไว้สำหรับเล่นเกมออนไลน์นะครับเพราะว่าเกมออนไลน์ใน PlayStation อ่ะมันต้องใช้ตัวนี้ครับ Plus ถึงจะเล่นได้นะอย่างพวก Call of Duty Overwatch อะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่เติมเนี่ยเราจะเล่นออนไลน์เล่นกับเพื่อนๆไม่ได้นะครับแล้วก็ตัวนี้ครับเขาก็จะแบบว่าแถมนะฮะในเดือนหนึ่งนะครับเขาก็จะแจกเกมฟรีให้นะครับ ก็นี่ฮะ มีสิทธิพิเศษอะไรบ้างนะฮะก็อย่างเช่นตัวนี้ฮะ นี่เลยถ้าเรามีพัดนะเราก็จะสามารถบวกนะฮะ ลดเปอร์เซ็นต์เข้าไปอีกนะฮะเช่นอย่างนี้ก็ลดไป 85% เลยนะฮะนี่ฮะนี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะที่ควรซื้อในช่วงนี้นะเพราะว่าเกมมันลดราคานะแล้วก็ มีเกมเจ๋งๆให้เล่นเยอะมากมายเลยนะครับโอเคฮะ ยะ อ๋ออันนี้สบายดีไหมครับน้องนะฮะโอเคเดี๋ยวไว้ตอบฮะนี่ผมมาอัดคลิปอยู่ฮะ พี่หมูนะฮะ นี่ครับแล้วก็เวลาเรามาดูนะฮะว่าเรามี PS Plus ไหม PlayStation Plus ไหมฮะก็จะงี้แต่เสร็จแล้วก็จะเห็นแล้วครับจะมีสี บวกตรงนู้นนะฮะ โอเคฮะมันก็จะมาดูอย่างนี้ฮะสำหรับใครที่นะฮะตัดผ่านบัตรอะไรเงี้ยเราก็ต้องมา ตัวนี่ฮะการสมัครสมาชิกนะฮะ ก็คือผมไม่ได้ใช้บัตรเติมนะผมอาศัยนี่เป็นแบบบัตรเติม บัตรงงไหมฮะอันนี้ก็คือบัตรที่เราซื้อได้ตามเซเว่นตามโลตัสนะฮะแต่บัตรคือพวกบัตรเครดิตเนาะมันจะมีตรงนี้ฮะอันตรายฮะมันจะตัดผ่านบัตรนะฮะ นี่ turn off ไว้นะฮะ turn on turn off ตรงนี้นะครับนี่ฮะ เราสามารถเลือกได้นะฮะกดเข้าไปนะฮะ ตัดว่าไม่ให้มันตัดเงินจากบัตรเครดิตเลยนะฮะนี่ฮะ จะต่อเลยไหมอะไรอย่างนี้ครับถ้าจะหมดอายุอย่างนี้ครับจะต่อหรือไม่ต่อนะฮะ โอเคอย่างนะฮะผม ปึ๊บนี่ฮะ นี่ เลือกเป็น turn off ไว้นะฮะจริงๆผมไม่น่า turn off ไว้ก็ได้ฮะมันคงหักเงินผมไม่ได้ฮะเพราะไม่มีเงินให้หักนะไม่มีบัตรเครดิตนะฮะอันนี้ฮะ turn off ไว้นะฮะ โอเคครับมันสามารถใส่ในบัตรเครดิตได้แล้วก็ ตัวบัตรนะฮะ มันจะมีรหัสข้างหลังบัตรอย่างนี้นะฮะ เวลาเราไปซื้อนะครับตามเซเว่นหรือตาม โลตัสนะฮะเราต้องสังเกตใบเสร็จดีๆฮะนี่ผมมีใบเสร็จเก่าเก็บไว้พอดีฮะ มันจะต้องเขียนแบบนี้ครับ activate บัตรนะฮะนี่ฮะ ว่า นะฮะซูมหน่อยฮะ นี่ฮะการ์ด activate นะฮะการ์ดนี้สามารถใช้งานได้แล้วนะถ้าไม่ขึ้นแบบนี้คุณจะไม่สามารถใช้ได้นะครับต้องดูตอนเสียตังค์ด้วยครับไม่งั้นจะบัตรจะใช้ไม่ได้นะครับก็เป็นข้อระวังไว้มีหลายคนมาถามใน channel ของผมอยู่เยอะเหมือนกันนะฮะ ก็มันจะอยู่ด้านล่างสุดนะครับนี่ฮะ Redeem Code นี่ฮะเข้าไปเลยฮะแล้วก็กรอกรหัสเข้าไปนะผมก็มีคลิปวิธีกรอกอยู่นะฮะ ก็อย่างที่บอกฮะ สิทธิพิเศษของ PS Plus นะฮะ นี่ฮะ มันก็จะแจกเกมฟรีอย่างเงี้ยนะฮะอ้าว วันนี้มันวันที่เท่าไหร่เนี่ยมารับเกมฟรีเลยนะฮะ พอดีเลยนะครับผมนี่ เกมฟรีเดือนนี้นะฮะ add เลยครับ add ไว้ก่อนนะฮะโหลดทีหลังก็ได้นะครับแบบนี้ นี่ฮะผมก็จะมีเงินเหลืออยู่ตรงนู้นหน่อยหนึ่งนะฮะเพราะว่า เติมเหลือๆไว้นะฮะ <laughs> โหลดเลยฮะถ้าฮาร์ดดิสก์พอตอนนี้ฮาร์ดดิสก์เต็มนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะมีฟรีอะไรอีกนะฮะนี่เก็บไว้ก่อนนะ เล่นไม่เล่นค่อยว่ากันนะฮะ นี่นะฮะเป็นเหตุที่ฮาร์ดดิสก์ของเครื่องไม่พอจนผมต้องตัวต่อ external hard disk ขึ้นมานะฮะแล้วกดโอเครับไปนะฮะแบบนี้ ถ้าจะเราโหลดเราค่อยมาโหลดได้ฮะมันจะไปอยู่ใน เขาเรียกว่าอะไรนะ ใน library ของเขานะฮะ นี่ฮะมันก็จะมีอะไรเพิ่มขึ้นมานี่ ฟรีเฟอร์อะไรนะฮะนี่ฮะ เนี่ยแล้วก็ จะบอกว่าไงดี นะฮะอย่างที่บอกเนาะนี่ฮะ plus นะฮะทำให้เราเล่นเกมออนไลน์ได้นะครับแล้วก็ เล่นออนไลน์กับเพื่อนเนาะสำหรับเล่นพวกเนี่ยฮะCall of Duty นะฮะ Warzone นะเกมที่ต้องเล่นออนไลน์อย่าง Overwatch เนี่ยฮะถ้าไม่มีเราก็จะไม่สามารถเล่นได้นะครับผม นี่โอเคก็น่าจะเป็นประมาณนี้ครับตัวนี้นะครับไว้เติมนะฮะส่วนตัวนี้เอาไว้เติมเป็นเงินเนาะเป็นเงินดิจิตอลเข้าไปข้างในฮะ นะฮะเอาไว้เติมนะครับเป็นเงินที่ผมชี้ให้เมื่อกี้ นะฮะ ดูจากตรงนี้นะฮะ จะเห็นนะฮะ ผมมีตังอยู่นะฮะ เข้ามาดูก่อนนะฮะ นี่ฮะ มันก็จะมีนะครับเอาไว้ตังซื้อนะฮะ ซื้อเกมในนี้ สมมติเข้าไปเลยนี่ฮะ ปึ๊บ นี่ฮะ ปึ๊บ นี่นะฮะเราจะเพียวได้อะไรไหมนะฮะนี่ฮะราคานี้แต่ตอนนี้ตังผมมีอยู่แค่นี้ฮะเหลืออยู่244 บาทฮะน่ารักมุ้งมิ้งเหลือเกินนะฮะ โอเคฮะ เงินตรงนี้เอาไว้ซื้อเนี่ยครับซื้อพวกนี้นะครับหรือว่า เอาไว้ซื้อพลัสก็ได้นะฮะเติมเงินจากในนี้แล้วซื้อพลัสอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ เนาะ โอเคฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้ฮะคร่าวๆเนาะที่ควรรู้เกี่ยวกับ PSN PS Plus นะฮะแล้วก็เวลาไปซื้อบัตรพวกนี้ก็ต้องระวังนี่ฮะ นี่ นะฮะเวลาซื้อใบเสร็จต้องดูนะฮะเขาจะเขียนไว้ว่าไอ การ์ด activate นะฮะตอนนี้ที่ต้องระวังนะฮะนี่ชื่อ แล้วก็ สำหรับคนที่มีบัตรเครดิตนะฮะจริงๆก็จะ add บัตรเครดิตเข้าไปได้นะครับ เนาะแต่ผมเคยใช้ครั้งหนึ่งนะฮะแล้วผมก็ไม่ใช้อีกเลยเพราะว่า มันมีค่าธรรมเนียมค่าอะไรเนี่ยฮะนี่ฮะล่าสุดนะครับไว้เติม add บัตรเครดิตลงไปนะครับนะฮะ ทีนี้ มันเหมือนโดนหักฟรีๆฮะ100ผมก็เลยไม่ได้ใช้นะครับพอดีเป็นบัตรของแฟนด้วยฮะโดนจั่วเข้าไปเลยฮะ <laughs> ซื้อเกมอะไรไม่รู้นะฮะแล้วมัน หักเพิ่มอีก100ฮะแต่ถ้าเป็นพวกเนี้ยเติม1,000ก็ได้1,000ฮะซื้อยังไงก็ไม่มีเกินไปจากนี้ฮะหักเรามากกว่านี้ไม่ได้นะครับผม โอเคฮะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ พูดถึงอย่างจอนะฮะ เล่นนะฮะจอนี้ก็ได้นะครับหรือว่า จอทีวีใหญ่ๆนะฮะ อันที่จริงถ้าเราจะมาต่อเล่นกับจอทีวีใหญ่ๆก็ได้อารมณ์ไปอีกแบบนะฮะ ก็ใช้ยี่ห้อไหนรุ่นไหนก็ได้แล้วแต่เราเลยนะแต่ถ้า ทำไมผมไม่เปิดไฟเนี่ย นี่นะฮะโอ้โหออกแนวโปรโมทให้โซนี่ฮะจริงๆซื้อทีวีของโซนี่มาก็จะดีฮะรองรับ เล่นภาพสีสดใสใช้ไรแน่นอนฮะแต่อันนี้เอามาอยู่ข้างนอกฮะเอาไว้ให้ลูกเมียได้ ดูหนังดู YouTube นะฮะผมเลยต้องอพยพไปใช้จอน้อยนะฮะ นั่นแหละฮะก็เรื่องราวทั้งหมดก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะแล้วก็ถ้าเกิด ซื้อมาจริงๆนะฮะมันก็เล่นง่ายนะเล่นไม่ยากนะครับผมนี่ฮะเราก็จะมีออนไลน์แล้วไปคุยกับเพื่อนได้นะฮะ <laughs> พี่ผมเดี๋ยวไปตอบกลับเขาอีกทีนะฮะนี่ฮะ มีอะไรต้องรู้อีกไหมนะ ก็จะเป็นประมาณนี้ฮะเครื่องนะฮะซื้อเลยฮะ ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะพวกเกมฮะแบบแผ่นก็ซื้อได้นะฮะใส่แผ่นนะครับ นะ นี่ฮะแผ่นเข้าแผ่นออกนะฮะ <laughs> จริงๆพอคุณซื้อมาสักระยะนะฮะพวกเครื่องพวกนี้ก็จะกลายเป็นว่า เรียกว่าไงเดียวมัน กลายเป็นว่าคุณอาจจะอยากได้เครื่องที่มัน exclusive นะคือซื้อตามแบบที่มันเป็นแบบลาย เฉพาะของเกมนะมันจะเท่มากๆนะฮะ จริงๆพอใช้ไปสักระยะหนึ่งนะฮะ มันจะเจ๋งนะอย่างเช่นแบบ ผม อันนี้ยกตัวอย่างนะพอเราซื้อสักระยะมันก็จะแบบเฮ้ย เราชอบเกมไหนนะมันก็จะแบบเฮ้ยมันจะเป็นแบบโอ้ยโคตรเจ๋งนะฮะแบบเนี้ยอันนี้ของ Xbox ฮะอ้าว เห็นเจ้านี่พอดีนะฮะ ลืมพูดถึงระบบเสียงเลยนะฮะ จริงๆระบบเสียงเขาก็โอเคนะฮะ ถ้าเกิดเราใช้ทีวีนะฮะแต่ว่า accessory นะฮะเอ้ยโอ้โหพูดถึง accessory ลืมตัวนี้อีกนะฮะ เอาเป็นว่าคลิปผมเนี่ยแนะนำมั่วๆรั่วๆไปมานะฮะแกะมาแล้วฮะนี่ฮะหูฟังของ PlayStation นะฮะใช้ดีนะฮะใช้จนเริ่มพังแล้วนะฮะโอ้โหหลายปีฮะ เริ่มหลุดแล้วเริ่มหูดำแล้วนะฮะ นี่นะครับก็คือระบบเสียงมันดีจริงๆฮะเล่นเนี้ยโอ้โหรู้เลยฮะฝีเท้าว่าศัตรูมาจากทางซ้ายทางขวายังไงนะฮะแต่ว่าก็หันกลับไปยิงเขาไม่ทันทุกทีครับผมนะฮะ โอเคฮะก็ควรซื้อไหมนะฮะมันก็ควรซื้อนะเอาไว้ดูหนังฟังเพลงอะไรเงี้ยก็ไปเสียบใช้อย่างอื่นก็ได้นะฮะได้อรรถรสอีกแบบนะแต่เวลาเราเล่นเกมมันก็ 7.1 นี่ถือว่า เจ๋งฮะคือเสียงมันจะต่างกันฮะแนะนำจริงๆฮะควรมีนะ ฮะ แล้วก็อ้อ นี่เลยฮะ บอกเล่าประสบการณ์เจ้ากล่องน้อยตัวนี้นะฮะนี่ครับกับเจ้าเครื่องเกมVR นะฮะ นะของ PlayStation นะฮะ ควรซื้อไหมนะฮะ มันก็ ดีเหมือนกันฮะน่าสนใจน่าซื้อไว้นะสำหรับใครที่อยากได้ประสบการณ์ในการเล่นเกมแบบแปลกๆใหม่ๆนะฮะ เนาะมันก็ได้อารมณ์แปลกใหม่ดีเหมือนกันนะฮะ สนุกสนานนะฮะแต่มันเล่นไม่ค่อยได้นานนะฮะดูสิฮะผมก็เก็บใส่กล่องนะฮะ นานๆทีเล่นครั้งนะฮะ <laughs> เพราะมันเล่นค่อนข้างยากนะแล้วก็คือแบบ ผมเล่นแนวขนาดผมเล่นแนว FPS นะฮะบ่อยๆนะฮะยังเล่นเจ้าเนี่ยได้ไม่ถึงชั่วโมงนะฮะปวดหัวจะอ้วกนะฮะเรื่องจริงนะฮะเอาเป็นว่าใครอยากจะลองซื้อนะฮะอยากจะซื้อก็ควรไปแนะนำให้ไปลองเล่นก่อนนะฮะ หาร้านที่เขามีให้ทดลองนะแล้วคุณจะรู้ว่าคุณเหมาะกับมันไหมฮะจะเอามันมาอยู่ร่วมนะฮะเป็นของประดับหรือเปล่านะฮะ <laughs> ไม่ได้เอามาเล่นเกมเหมือนเป็นของประดับนะนานๆมาหยิบมาทีนะฮะ เนาะเพราะมันเล่นค่อนข้างยากนะฮะแต่มันก็ถ้ามีลูกหลานเล่นก็สนุกสนานไปอีกแบบนะฮะโอเคฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่มันเหมือนรีวิวห้องผมรีวิวเนี่ย ก็เป็นประมาณนี้เหมือนมาเหมือนจะแนะนำนะแต่กลายเป็นเหมือนกับว่าเป็นการเล่าประสบการณ์ไปนะฮะสำหรับการเล่นเกมสำหรับ PlayStation ของผมนะฮะก็อย่างที่บอกนะฮะเนาะ ถ้าใครสนใจไงก็จริงๆ ซื้อฮะซื้อแนะนำคนซื้อฮะ Play 4 ตอนยุคปลายนี้ก็ดีนะฮะไม่ต้องไปซีเรียสมากฮะสำหรับคนงบน้อยก็อย่างที่บอกฮะเอาตัว slim ไปเล่นก่อนก็ได้ฮะ เหลือตังค์เก็บไว้ซื้อเกมหรือว่าไปซื้อ Play 5นะเพราะว่าเกมช่วงนี้เกมใหญ่ๆก็ลดราคามาเยอะฮะสมควรซื้อนะฮะแล้วก็ถ้าใครมีตังค์เหลือๆก็PlayStation 4 Pro นะฮะแล้วก็ นี่เลยนะฮะอย่างที่บอกไปนะฮะ PSN PS Plus นะฮะควรสมัครเอาไว้นะฮะไว้เล่นเกมออนไลน์นะครับแล้วก็สรุปเลยนะอย่างเครื่องสำรองไฟคนมีนะฮะ external hard disk มันก็อาจจะมีนะฮะสำหรับคนที่ รักพี่เสียดายน้องนะฮะมีเกมเก่าจะโหลดเกมใหม่แล้วไม่อยากจะลบทิ้งนะก็ external hard disk ตัวนั้นเสียบไว้นะครับไม่มีปัญหาเล่นแนวตั้งบางคนบอกกลัวจะมีปัญหาเครื่องไหมผมใช้มาตลอดก็ตั้งไว้ตลอดนะฮะตั้งตลอดเลยนะฮะ <laughs> ก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรนะฮะใช้ได้ดีทุกวันนี้ฮะ ช่วง 2-3 ปีแรกที่นี่เล่นยังบ้าระห่ำยังหนักมากฮะไม่มีปัญหาอะไรฮะ นี่ฮะ แล้วก็ หมดแล้วเนาะก็ไม่รู้จะบอกยังไงนะฮะก็เป็นมาแชร์ประสบการณ์เล่าให้ฟังแล้วกันนะฮะว่าเป็นประมาณนี้นะฮะถ้าชอบถูกใจไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจฮะแล้วเจอกันใหม่คราวหน้าครับผมสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะบ๊ายบาย